สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Basic Java Programming สำหรับในขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับแพ็กเกจ java.util นะครับ จะมีรูปแบบหรือว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ Java util นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนที่ใกล้ๆกับตัว Java Lang นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Lang and UTIL นะครับ หรือว่า Base Library ของชุดพัฒนา JDK นั่นเองนะครับ เราลองดูในส่วนของไดอะแกรมนะครับว่า java.util นั้นนะครับมีโครงสร้างอะไรประกอบอยู่บ้างภายในส่วนของแพ็กเกจนะครับ โดยที่นะครับ java.util นะครับก็จะนะครับทำการสืบทอดคุณสมบัติมาจาก Object เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่แพ็กเกจ java util ก็จะมีในเรื่องของ class นะครับ bit set class ในส่วนของ calendar นะครับ class ในส่วนของ date นะครับ dictionary นะครับ event object local นะครับ observable random resource bundle string tokenizer นะครับ time zone vector นะครับ ซึ่งในส่วนของ java.util นะครับ calendar ก็จะมี class ย่อยเพิ่มเข้ามาก็คือ Gregorian calendar นะครับ class java.util นะครับ dictionary ก็จะมีย่อยออกมาเป็น hashable และ property และเช่นเดียวกันครับ resource bundle นะครับ ก็จะมี class ย่อยออกมาก็คือ list resource bundle และ property resource bundle time zone ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีการแยกออกมาเป็น simple time zone vector ก็จะมีการแยกออกมาเป็น stack นะครับ ในส่วนของ exception นะครับ ก็จะมีการสืบทอด exception มาจาก Java Lang นะครับ ไม่ว่าจะเป็น class too many listener exception และในส่วนของการ runtime exception หรือว่า class runtime exception ที่สืบทอดมาจาก exception นะครับ ก็จะมีทั้ง empty stack exception missing resource exception no such element exception นะครับ นี่คือ overview นะครับ class diagram หรือว่าส่วนประกอบของ class ที่อยู่ภายใน java.util java.util นะครับ สามารถที่ทำการ import นะครับแพ็กเกจเหล่านี้เข้าไปเพื่อที่จะใช้งานได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ java.util calendar นะครับ package java.util date dictionary empty stack exception enumeration event listener event object Gregorian calendar hash table list resource bundle local missing resource exception no such element exception observable observe นะครับ แล้วก็แพ็กเกจ java.util ก็ยังมีนะครับ ทั้งในส่วนของ java.util property นะครับ property resource bundle นะครับ package java.util random java.util resource bundle java.util simple time zone stack string tokenizer นะครับ time zone too many listener exception และ vector นะครับ นี่คือการ overview นะครับในส่วนของ Package java.lang นะครับที่มีอยู่ในชุดพัฒนาของ JDK เราจะเห็นโครงสร้างทางไดอะแกรมนะครับ เพื่อที่จะมองเห็น java.il ให้ลึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ